สบายดีเนาะมื่อนนี้กันขาชิมาเห็นอย่งมื่อนนี้มื่อนนี้ข้าชิมาตามหมอกุ้งเนาะมื่อนนี้กันกินข้าวเที่ยงเนาะมากับชีพระยกับผู้สาวเาออผู้สาวทำน้อยที่เขาไปจีบมื่อัานเี้นะฮะน้ำเดี๋ยในหานน้ำปั้นนะขายน้ำปั้นนะแต่เพิ่งกะมักเข้าเดี๋ยวกะันข้าชีมาตามหมอกุ้งให้เบิ้งนะฮะมาเบิ้งกันเลยอือทำไรวัตถุดิบพอมีอยังไรวัตถุดิบมีอยังไร ขามกระเทียมนำ้นำตาลและะ้วก็แป้งนัวลายอยู่ลายอยู่มาเพ็ดจักมากสลยจะได้าลายได้เผ็ดจัดไปมาเพ็ด <c oughs> นี่ยว่าเธเรียบนอนนี่กัขามน้ำตาล แล้วก็แบบกระปิอินโนโมโตะแล้วก็ประแดกสุดประอันนั่นนี่ห่วยกับมือแล้วก็ใส่เส้นทองน้ำนี่ใส่ชายทองน้ำอ๋อเส้หลายหนน้ำช่โบเพ็รบอกโบเพ็ <c oughs> รโบเพ็ดแน่นะ,ะ,ะตามตามขาดอย่างนึงเดี๋ยวไี้มา<ข>เกลือ,อยำเขาใส่กระเทียมตำลัง ก็ใส่มันสีมึนๆแล้วมันสีนนแ,นสแบบต่ำบอยากแรกก็ได้ต่ำมันแห้งไดมแห้ง <c oughs> จ้างคนมาต่ำมให้แถลงก็ลืมเลยโอ้มือละมือละเทือ่ะ <c oughs> ได้ t จ á i กันปะเนี้บ่ บรรยากาศบ้านเฮาเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านเฮานี่ก็เป็นเพื่อนเฮาเองเนี่ยเพื่อนว่าอันบน้านน้อนี่กัตกขาเลยนี่แบบเบี้เนาะเอากินเมื่อวานมาจืดน,นะ<อ>แต่เทียมมันมันต้องทำแรก เทียวเทียมจักมากจัก,บบกเบิงสองเบ้งว่ะเอะเทียมสองเบ็งคนตามเพากะเขินนาะตามเสี้ยวใชงไหม เดี๋ยวตอนนย้ครั้งสี่โยเองนะตอนเปว่างสีเป็นคนยนเองนะครัเลยจะเลย,ยอ<ะ>ยางนใส่วจกบวอ,อันนี้ก็หวานเลยปลาแดกไงครัวนี่หวาน,วน นนี่ัใช่ใช่จะเครืはは่องบวงวัวใส่ลายเชือบหลายโอเป็นวัวขาวเลยใส่มัดเลยได้อนะใส่มัดเลยอะมันบริวารเอ้ยมันบริเคียได้ไหมอืมมันบริเคียนยังม่ให้เลย ตามเส้นเริกันเลยเปยัง<ะ>ตามเส้นเริกันเลยเปยังตา,ตามอันนี้นะเชียบอ่ะนี่คือตำม,มีค่ะตำม,มีนะประมาณนั้นนะนี่เอาอันนี้เราไปตามเรเลยหนะึ่งเึิงนึ่งนั่นแหละมีอยู่บ้าเราได้ไทยคำมวลเลยแบบเอาบาภาษา,าบ้านน้องเราไง อย่าให้มันคลอยลงมาทางนี้เด้อมันก็นจะซ่อมบอกว่าหยุดเลยเรียนยุดเลยกับ่จา้าส้มนะเคยเอด็ดนี่เอาเนี่ยลงไปใส่น้ำใส่ไปะเดกเใส่ไปแดกมังชุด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 ใน,น,นอนนันหน่อยนะชุดเองออใส<ช>่น้ำเป๊ปซี่ได้แต่โมโค บ้านคอยคืนได้จากสงโบว์ว่เบิ่งก่อนเบิ่งกะถานอากาศเบื้งก่อนเราใส่ตาน้ำได้รสายสะฝนใสะไปได้สินี่เข้ม อยากขึ้นบานต่ำเร็วๆได้คลิปมันสีเงาอันตัดโบคักอันตัดโบคัดอันโบตัดเนี้จิ้มมั้งหรอบ่สโบจิบะบะ้มน้ำมันก่อน Chơi với đá con đó đây Cứ bỏ nó ra xong Cứ bỏ nó ra xong Nóng nó ra khác ừ. <laughs> ừ. Chăm hẹn nhé Chăm Nào mắm mưa Thêm không là nghe sim, trang, trang mà, ừ. đây, <laughs> là, này, ถ้าใส่แล้วบ่ไปใส่บ่ฮะใส่เนาะเซาบ่ใส่กระดานใส่ดอกใส่บ่บ่ใส่ก็เอาไว้ข้างๆแม่น่ะอือบ่ใส่ก็ได้ชิมดูบนี้หึๆฮะไถเลยอือนี่ข้างๆ แล้วนั้นแนะ่ละเอาเก็บเอาเครื่องของจนะเอาัปก,ก,กินกันเลยนะม,นมีทอดปลามันแกลมเลยเลยใส่มือแรกเลยนะเอาขึ้นเอาขึ้น ม่พักแคยานะลุงเห็นตาไปตอนกินเลยะจะมากินกันเลยเนาะวันนี้เลขเซรซตเป็นเรียบร้อยแล้วนะเซตเป็นกินเรียบร้อยแล้วเนี่มากิเดี๋ยวเข้าไปเอาเข้ามาเอาข้ลาล่งไตั้งหน้ำมากินนะเมือน,นี่โดนนัดใส่มือเลยพี่น้องเลย ตับเอียกันดีใช่ไหลายมันจะมีเสียงรบกดนหน่อยหนึ่งวัดมือเขากุ๊บไหมแป๊บเลอ ินมากินครับพี่เด้อมาพี่เห็นเบ้างกันทำห้งทอดป่ากันมีผ้าเผ็ดขนาดพีด่้อง ให้มาเป็นบางยางเศรกแซบ,บเองต,ต่ำเนาะเรดับมีสิพาร์ดเลยรื่องพัก<า>เพชรขนาดพี่น้องเง้อโหงษ์จำนี้ของเพชรใช่เพชรจังห่างน,น่เครื่องโคกปะมันเครื่องโคกปะาเะ ขขายำเทียงนะแสบอันนี้อีู่แล้วบอลฮ้อนไปไงเสร็จคำยิ้งยิ้ง ประเด็นอะบอเข้มเนาะกระเด็นเข้มนเนาะเข้มเข็มแล้วแจ๋วบอเข้มมึงใส่ไม่นิดสุดกระแด็จะว่าจกบ่วงสามชิ้นนั้นเพ็ดไปเลยมาเพ็ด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  นนกินน้ำไหมครับมันกินค่อยกลับม,มาเป็นคนภับไสบาอันขอจางมือเท่าไรก็ลิล่มเลยเลยแล้วอย่างมากัน <c oughs> กินก่อนเพชรตะเล็กอืม <c oughs> ม,มาพุ่งเนี่ยไปขอลำป้ามาเมื่อกี้นี่าเอานีถ่าเป็นถ้วยนี่ mua <laughs> <laughs> <Brake ỏ> <laughs> <thabitude> <laughs> <dogs cười> cái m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  ว่าได่เป็นได้ไม่เคยเห็แล้วฮอ,อกินกันนะแล้วแล้วกคฝากกนไลค์ก็เจร์กดติดตามหละอย่าลืมกดบากาักกลกงนํางแล้กันคกัน